สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะคะวันนี้เรามาพบกันกับเกม Ragnarok Rebirth กันนะคะสำหรับคลิปวันนี้คือเป็นคลิปที่คน request ทุกคลิปที่แคททำการโพสต์ก็คือกว่าจะได้มาทำนะกับไกด์ High Wizard นะทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าขอขอบคุณตัวจากคุณเวโรนิก้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนในปาร์ตี้แคทนะก็คือแคทขออนุญาตยืมมารีวิวนะ ซึ่งเจ้าของก็คือชื่อคุณมั่มแน็กนะคะ ขออนุญาตเอ่ยทั้งสองชื่อเลยละกัน เพื่อแทนคำขอบคุณครับ โดยคลิปในวันนี้นะที่เราจะมาสรุปก็คือจะเป็นแนวทางการเล่นแล้วก็การปั้นตัวทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่อ่า status ของสวมใส่การ์ดสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงแนวทาง skill ต่างๆด้วยนะคะสำหรับใครฟังมาแล้ว เอ้ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะคะ นิดนึงนิดนึงกดให้กันนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อมูลกันเลย ก็เริ่มกันในส่วนของ stat นะคะ ตัว wizard เนี่ย รวมทั้ง wizard ทั้งไฮวีก็คือเป็นอาชีพหนึ่งที่มี damage แรงมากๆอยู่แล้ว เหมือนกับธนูนะ <laughs> ก็และอีกอย่าง status น่ะ ก็ค่อนข้างจะเหมือนกันทุกๆสายด้วย ก็มันก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็ไม่วุ่นวายนะทุกคน ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะบอกว่าอัพอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง คืออยากจะขึ้นด้วยหัวข้อนี้มากๆ คือมันเป็นหัวข้อที่เขาเถียงกันเยอะมากใต้คอมเมนต์แคทในคลิปเก่าๆ ทั้งที่คลิปนั้นไม่ได้เกี่ยวกับ wizard อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คือเกี่ยวกับ M Damage Modifier นะคะ เออพูดว่าเฮ้ยอัพดีไม่ดีอัพแล้วแรงกว่า บางคนบอกเฮ้ยไม่ต้องอัพบางคนบอกเฮ้ยต้องอัพโว้ยแรงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวแคทจะขออนุญาตมาสรุปแบบโคตรง่าย แบบว่าทุกคนยังไงฟังอันเนี้ยก็ต้องเข้าใจแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำถามนี้เกิดขึ้นในคลิปแคทอีกเข้าใจไหมถ้าเกิดมันมีมาแปลว่าคุณไม่ยอมฟังคลิปแคทนะ ค่า M Damage Modifier เนี่ยมันจะมีผลตอนต้นเกมเยอะ แต่สำหรับกลางๆท้ายๆเกมเนี่ยตัวค่า Crit Damage อะไรเงี้ยจะส่งผล damage ที่มากกว่านะไอตัวค่า M Damage Modifier เนี่ยมันคือค่าที่บวกแบบ flat นะ ไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์อ่าพอพูดอย่างนี้เรา get ขึ้นไหม แต่ว่าไอตัวอย่างเคสอ่า crit damage อะไรเงี้ยหรือตัวเจาะเลยก็ดีนะ มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไงทุกคน ซึ่งคือถ้าตัวเราอ่ะมีการอัปเกรดเยอะ ง่ายๆคือ stat เราสูงขึ้นนะ ตัวตั้งต้นเนี่ย เวลาตัวมาคูณอ่ะมันก็จะได้เยอะกว่าเนาะก็คือค่าแฟดอะพอเรา status สูงเวลาบวกแฟดไปมันก็ไม่ค่อยเห็นผล มันไม่ใช่แบบเฮ้ยบวกน้อยลงเออมันก็เท่าเดิมแหละแต่มันไม่ค่อยเห็นผลเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์อ่ะเผื่อคนยังไม่ get feel แบบเราบวกเลขอะทุกคนอ่ะอันนี้ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยนะคะ มันก็อาจจะเยอะกว่าการที่เออห้าร้อยบวกด้วยห้าร้อยอ่ะคูณสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอ่ะทุกคนกดเลขเอา อันแรกมันหกร้อยอันที่สองมันห้าร้อยห้าสิบอ่ะถูกป่ะอันนี้มันยังน้อยกว่าแบบเปอร์เซ็นต์อ่ะพอมาถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บอ่ะสมมติตัวตั้งต้นของเรา status ตั้งต้นเรามันกลายเป็น สองพัน แหละอ่ะพอมันบวกแฟดเท่าเดิมทุกคนแฟดเท่าเดิมอันแรกคืออะไรหนึ่งร้อยมันได้แค่สอง พันหนึ่ง แต่คราวนี้มาบวกเป็นอ่า สองพัน บวกกับ สองพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็น สองร้อย อ่ะ อันนี้มันก็เยอะกว่าทุกคน get ไหม feel ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันแล้วนะทุกคนก็ค่านั้นมันจะมีผลตอนแรก ถ้าเกิดตอนหลังๆมาอย่างช่วงเนี่ยเขาก็จะถอดกันแล้ว แล้วก็มาอัพเป็นส่วนอื่นๆแทนมันจะแรงกว่านะคะ พอรู้เรื่องค่านั้นแล้วก็เราก็จะไม่ต้องพูดถึงค่านั้นแล้วนะ เราก็ตัดทิ้งไปเลย เราจะขอพูดกันต่อในส่วนของอ่ะ crit rate crit rate เนี่ยจริงๆอ่ะคัดอยากให้ทำสัก สี่พัน ห้าพัน นะ คือมันจะว้าวมาก แต่แต่ตอนนี้ที่เห็นนะทุกคนก็อย่าเพิ่งโวยกัน คือตัวเนี้ยก็มีแผนจะอัพ crit rate อยู่นะคะ อยากให้มันเป็นสัก สี่พัน บวก ซึ่งตอนนี้ประมาณแค่ สามพัน เองก็ยังขาดเยอะอยู่นะทุกคน อืมและต่อมานะคะก็ส่วน M Defense Bypass หรือเจาะเนี่ยก็ตอนนี้สัก พันเจ็ดร้อย ก็โอเคอยู่นะ คือสัก พันห้าร้อย ถึง สองพัน อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ยังโอเคอยู่สวยอยู่ตอนนี้ แล้วก็ค่าฟ้านะคะ ฟ้าฟ้าถ้าอัพได้ก็ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เน้นเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันดัน damage เยอะเนาะก็จะมีอ่า crit damage นะคะ ตอนนี้อยู่ที่อ่าให้มันสัก หกพัน บวก แฮ่ๆส่วน M G Attack อ่า M Attack เนี่ยก็ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ ซึ่ง status ตอนนี้ก็ถือว่าเราเป็นสาย ดี พี เอส ที่เน้น crit damage เป็นหลักเลยนะ เพราะฉะนั้นแคทก็เลยต้องไปดันค่า crit rate เพิ่ม ให้อ่ะมันติด cri บ่อยขึ้น damage ของเรามันจะได้เสถียรกว่านี้ ไม่ใช่มาแรงแค่ตอนที่เราติด cri ไง มาต่อกันในส่วนของอุปกรณ์อ่ะที่แคทใส่ต้องไม่ใช่ที่แคทใส่ที่ตัวอ่าคุณมั่มแน็กนะคะที่ยืมมาใส่ก็คือตามหน้าจอนี้เลยนะ คือเราจะ ใช้คาถาโล่เซต Chain Lightning เนาะสำหรับตัวเกาะเนี่ยก็จะใช้เป็นอ่าเซตเจาะเกาะนะคะสำหรับสร้อยจะเป็นสร้อยฟ้าแล้วก็ประดับทั้งสองข้าง เป็นประดับลุงเซต crit damage ซึ่งตัวประดับเนี่ยที่เลือกมาทั้งสองชิ้นก็เป็น crit damage ทั้งคู่อีกเช่นกันนะสำหรับออฟแมวเนี่ยตัวละครเนี่ยเน้นไปในทาง crit rate กับ fast นะซึ่งตอนนี้ก็จะมีการปรับอะไรอยู่ คืออยากเน้นด้าน crit damage เอ้ย crit rate เพิ่ม ออฟแมวฉันเน้นไปทาง crit rate กับ fast เออ คืออยากได้ crit rate สี่พัน บวกเหมือนที่บอกไปตอนแรกนะ ต่อไปนะคะ มาดูกันในส่วนของการ์ดหน่อยนะ ก็อันนี้อิงจาก stat ของแคทนะที่ต้องการปั้นนะ จะบอกว่ามันเป็นแนวทางนะคะ จะบอกไม่ต้องเหมือนเป๊ะมาก๊อปปี้ เฮ้ยต้องใส่แบบนี้นะ เหมือนคุณแคทเนี่ย ก็ไม่ใช่ คือหลักๆเราอยากจะเน้นไปด้าน คือเราต้องใส่มาแล้วมัน balance stat ของเราได้ เหมือนตอนแรกที่แคทบอกไปอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับตัววีอันนี้นะคะ ก็มาดูส่วนอาวุธเลย ตัวอาวุธอ่ะเขาใส่เป็นการ์ดมดดำวิตาต้าสี่ใบนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราได้ค่า INT มา ซึ่งค่า INT เนี่ยก็จะทำให้ เอ็ม เอ ที เค สูงขึ้น แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ย มันก็ทำให้คาถาสายฟ้าแรงขึ้นด้วย อารมณ์รวมก็คือมันก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นแหละอะส่วนอีกสองใบนะจะเป็นการ์ด Eclipse Sun นะคะ ก็ช่วยในเรื่องการตีบอสโดยเฉพาะ เพราะว่าเรามาเน้นตีบอสกันบ่อยนะ และอีกการ์ดหนึ่งนะคะ เป็นร้านการ์ดและคูณซันนะ อันนี้อ่าเพิ่มค่า crit damage เยอะการ์ดดีนะคะอันนี้สำหรับในส่วนของเกาะนะคะ การ์ดจะใส่อะไรก็ได้ เออเราไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะคะ ก็ลองเลือกเลือกดูเลยฟรีสไตล์สำหรับในส่วนของสร้อย จะเป็นการ์ดเพิ่ม fast ทั้งสองใบนะคะ ที่เห็นเลยนะคะ เป็นการ์ดเงือกนะคะ ตอนนี้มี ห้า ดาวเลยทั้ง สอง ใบเนาะส่วนประดับก็จะเป็นการ์ดแมกโนเลียสองใบนะคะ เอามาเพิ่ม crit rate แล้วก็การ์ดเพนเอามาเพิ่มค่า fast นะคะ อันนี้ก็มี ห้า ดาวอีกเช่นกันอ่าถ้าทุกคนได้สังเกตนะคะ ตัวอ่า wizard สายอ่าไอตัวตัวนี้ตัวนี้เนี่ยอ่ะอุปกรณ์เนี่ยแทบไม่ได้มีอะไรที่มันเพิ่ม fast เลยนะทุกคนคือมันน้อยนะ เทียบกับตัว status ที่ออกไปอะแต่ว่าค่า fast แคทได้เยอะมาจากตรงการ์ดนะคะ ที่ได้ระบุไปเมื่อกี้เนาะก็ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ทั้งหมดเลยย้ำอีกรอบนะ ของสวมใส่ไม่ต้องมาก๊อปปี้เหมือนกันเป๊ะนะ อยากให้เปลี่ยนแปลงตามอาการ balance status ของแต่ละคนไปนะคะสำหรับใครที่เอออะไรการ balance status อะไรดูมาแล้วยังมึนอีกก็เดี๋ยวแคทเคยพูดไว้ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวแคทจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะคะ จะเป็นแนวทางอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการ balance status เนาะก็จิ้มเข้าไปดูฟังเพิ่มเติมได้ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวข้อเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะแคทบอกเลยว่าหัวข้อนี้ต้องทำให้คนหลายคนว้าวแน่นอน เพราะว่าคนส่วนมากไม่รู้ข้อมูลอันนี้แน่เลยที่แคทกำลังจะพูด สัตว์เลี้ยงธาตุพิษนะคะ สามารถเคลือบเวทได้ด้วย เกมนี่มันเกมอะไร นี่มัน RO Rebirth ของพวกเรานะคะธาตุที่ปกติเขาจะเคลือบแต่อาวุธเราเคลือบเวทไปเลย ความรู้มันเหนือของทุกๆภาคเลยทุกคน ถ้าคนไม่เชื่อเดี๋ยวแคทมีคลิปมาด้วย ก็ตามที่แคทเปิดไว้เลย อ่ะ คลิปนี้นะคะก็คือปั้นตัวตัวธาตุพิษมาเพื่อลองเลย เพราะว่ามันไม่ใช่อ่าอย่างที่บอกว่าอันนี้แคทขออนุญาตยืมคุณเวโรนิก้าหรือคุณมั่มแน็กมานะคะ ก็คุณมั่มแน็กอุตส่าห์ไปเอาตัวมาปั้นเพื่อ test ให้ทุกคนดูเลยนะว่า เนี่ยดูถ้าสังเกตดูใช่ป่ะก็คือเนี่ยมันเคลือบปุ๊บเฮ้ยมันมี damage ที่แรงขึ้น จริง ๆ แม่งเคลือบเวทเราด้วยจริงๆ อ่ะยืนยัน ถ้าคนไม่รู้ก็กดย้อนดูคลิปอีกทีหนึ่งเพื่อดูว่ามันเพิ่มจริงๆนะ damage โอเค งั้นเข้าเรื่องสาระกันเลยต่อ จริงๆนี่ก็สาระนะ เพราะฉะนั้นจากที่เห็นเนี่ยเออสัตว์เลี้ยงเราก็จะเลือกธาตุพิษก็ได้ หรือจะเป็นไฟหรือลมอะไรเหมือนเดิมที่เราใช้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะหลักๆคือ ถ้าถ้าเป็นธาตุพิษเนี่ยมันก็จะใช้ได้กับมอนดินน้ำลมไฟเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวกธาตุ Undead Dark Angel อะไรเงี้ย Ghost damage มันลดลงนะอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยต้องเตรียมธาตุอื่นเอามาไว้สลับด้วย ถ้าตอนตีตอนนั้น อืม อันนี้เราก็ลองเลือกเลือกดูเลยไม่ได้บังคับนะ ถือว่าบอกเป็นทางเลือกไว้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill สัตว์เลี้ยงก่อน skill หนึ่งสองสามไม่ซีเรียสนะคะ มาเน้นที่ skill ที่สี่ skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นเคลือบธาตุบวกกับเพิ่มความแรงธาตุนั้นนะ อืม อันเนี้ย fix สำหรับ skill ที่ ห้า ก็มีความหลากหลายนิดนึง สามารถใช้เป็นอ่า Final Verdict ที่จะเป็นเพิ่ม Final Damage เปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นเพิ่มเจาะ หรืออันนี้ก็ดีนะคะ Arcane Prism อันนี้เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค โดยตรงเลย อันนี้ก็ดีก็ลองไป balance stat ดูสำหรับตอนนี้ตัวที่คุณไอ คุณเรโรนิก้ายังมีอยู่ก็คือเป็น heal นะ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็คงจะแก้ต่อไปนะคะ ดวงเขาไม่มี ค่ะมาในส่วนของ skill กันเลย เดี๋ยวคัดขอพูดเป็นภาพรวมเลย รวมๆของ High Wizard กันก่อน คือจริงๆอ่ะ skill เด็ดมีอยู่ไม่สกิไม่กี่ skill เองจริง skill แรกเลยที่เด็ดสุดของ High Wi นะ เป็น skill buff เพิ่ม เอ ที เค นะคะ ตามอันที่เขียนนี่ อ่ะ skill ชื่ออ่า Mystical Amplification อันนั้นก็คือต้องอัพเต็มไปก่อนเลย แล้วก็ skill ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้อันนี้อ่ะที่แนะนำมี Napalm Vulcan Vulcan อ่ะออกเสียงยังไงก็แล้วแต่อ่ะเป็น skill ธาตุวิญญาณ skill นี้ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะคะอันนี้ คือนอกนั้น skill อื่นๆเนี่ย จากที่ test มาก็ไม่ได้ damage อะไรที่มันดูแรงหวือหวาอะไรอะไรยังไงเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ยังมี main หลักก็ยังกลับไปใช้โบเป็น main damage จาก skill ที่ หนึ่ง อยู่ แต่ skill อื่นที่บอกไปเนี่ย คือถ้า point เหลือกลับมาอัพด้วย เพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็แค่ไม่แรงมันแบบกลางๆเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีประโยชน์ตามสถานการณ์ ซึ่งเดี๋ยวแคทจะมาบอกวิธีแล้วก็แนวทางการใช้กันต่อนะ ซึ่งแคทขอแบ่งออกเป็นสาม preset หลักๆสำหรับการใช้ skill เลยนะ เริ่มที่ preset แรก preset แรกนะ ก็จะหลักๆ เอาไว้เคลียร์มอนที่ก็คือเอาไว้ลงหอนั่นเอง preset สองก็คือเอาไว้ตีบอสพวก เอ็ม วี พี mini ได้หมด และ preset สุดท้ายคือเอาไว้สาย PVP โดยเฉพาะนะคะสำหรับ preset แรกจริง ๆ อันนี้ไม่มีอะไรมาก หลักๆ ตอนเราจะลงหอเนี่ย เราต้องการจะเก็บมอนจำนวนมาก เก็บมอนทั้งหมดให้ได้ไวที่สุด เพราะเราต้องเน้นทำเวลาให้ทันเวลามันเนาะ เพราะฉะนั้น skill ที่เลือกมาเนี่ย มักจะเป็น skill กลุ่ม เอ โอ อี อะไรอย่างนี้ จะเป็น Napalm Vulcan Storm Gust Lord Vermilion Chain Lightning Meteor Storm อะไรแนวนี้ได้หมดตาม build ของสายเราหลักๆ คือเน้นเป็น เอ โอ อี นะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมอัพ buff ของ High V ที่คันบอกไปนะ Mystical Amplification อะ preset ที่ สอง นะคะ preset นี้จะเป็นเอาไว้ล่าบอสนะคะ บอกเลยว่าถ้าคนจัด preset ใช้ skill ตามนี้คือแรงแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราขอเริ่มเลยนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของการจัด skill class หนึ่งเลย คือก็ตามหน้าจอเลยนะทุกคน คือหลักๆ เราควรมีโบทุกธาตุเพื่อทำ damage หลักให้บอสนะ ตอนนี้ก็ยังแรงที่สุดในทุก skill สำหรับ skill เดี่ยว แล้วก็อย่าลืมอัพ increase เอช พี recovery นะคะ ก็จะทำให้ mana เราหมดยากขึ้น ต่อไปในส่วนของ skill wizard ที่สำคัญนะตอนแรกสุดก็จะมี Soul Drain จะเป็นการเพิ่ม max mana แล้วก็เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้เรานะคะ อันนี้ แล้วก็มี skill อันนี้Ignite คือทำให้ skill ไฟของเราเนี่ย ถ้าเราใช้ skill ไฟมันก็จะติดเผาไหม้เนาะ ก็จะเป็นการทำ damage เพิ่มขึ้น อ่า และต่อมานะคะก็ skill เหลือต่อเราก็เอามาอัพ Napalm Beat นะ แล้วก็พวก Jupiter Thunder ให้เต็มนะคะ ส่วน point เหลืออย่างอื่นอ่ะ อันนี้ไม่ได้เจาะจงอยากอัพอะไรก็ได้เลย ต่อไปเลย skill high class skill แรกบอกไปแล้ว buff Magical โอ้ยพูดยาว อันนี้แหละ Magical อันนี้อ่ะ skill ต่อมาก็จะมี Napalm Vulcan ที่บอกไป อันนี้อัพเต็ม เพราะมันแรง skill อีกอันนึงคือ skill Intense Telekinesis นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเป็น passive นะ ก็คือถ้าเราใช้ skill ธาตุ Ghost อะธาตุวิญญาณเนี่ย อะไรก็ได้ เช่น Napalm Beat Napalm Vulcan อันเนี้ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เราเพิ่ม Final Fast ก็คือมันจะทำให้โอกาสที่ทำให้แบบเออ cooldown มันลดลงเพิ่มเป็นพิเศษอะไรประมาณนั้น ซึ่งอย่างตัวอย่างตอนนี้ที่มีนะคะก็จะมีเอ่อเวลสามมันก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม Final Fast ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้สำหรับอนาคตที่plan เอาไว้นะคะ ก็ว่าจะอัพเป็น Earth Spike ที่เป็นธาตุดินนะ เอาไว้สำหรับยิงบอสยิงมอนธาตุลม มาต่อของการเขาเรียกว่าอะไร แนวทางในการไล่สกิลนะ การใช้สกิลเทคนิคก็แคทเนี่ยจะเริ่มด้วยสกิล Napalm Vulcan แล้วก็ Napalm Beat เนี่ยก่อน แล้วค่อยตามด้วย Bolt ซึ่งถ้าเราวนตามที่แคทบอกเนี่ยมันก็ใช้สามสกิลวนเป็นสกิลหลักเลย แล้วก็เดี๋ยวแคทโชว์ในบอสอ่ะดูในบอสก่อนประกอบ ยังไงก็ตามคือบอสที่ตอนนั้นเจอนะคะ เหลือแค่บอสกบตอนที่แคทอัดคลิปเนี่ยก็ขออนุญาตโชว์ตัวอย่างเป็นบอสตัวนี้แล้วกันเนาะบอสกบก่อนเลยมันเป็นธาตุน้ำแคทก็เลยใช้ Bolt ธาตุลมเป็น Lightning เนาะถ้าดูจากคลิปเลยนี่อ่ะแคทจะใช้ Napalm Vulcan แล้วก็ Napalm Beat เป็น damage เสริมไล่มาก่อน แล้วค่อยตามด้วย Lightning Bolt ที่เป็น damage หลัก ตามที่บอกไป คือถ้าเราใช้สกิลธาตุ Ghost ก่อนที่เราอัพ buff Intense อ่า Telekinesis อะไรเนี่ย ที่บอกไป คือมันก็จะมีโอกาสทำให้เราเนี่ย ลด cooldown สกิล Bolt ต่อมาได้นะทุกคน ต่อไป preset สุดท้ายนะคะ สาย PVP อันนี้คร่าวๆเลยคือเราจะเป็นเน้นแช่แข็งแล้วก็โจมตีด้วยสกิลธาตุลมเนาะเพราะว่าแช่แข็งปุ๊บมันเป็นน้ำแล้วก็เก็บได้ลมก็จะแรงขึ้นคร่าวๆเหมือนทุกภาค แนวทางการอัพสกิลตามหน้าจอฮอตก่อนเลย หลักๆเราจะมี Bolt ทำ damage นะคะ แน่นอน แล้วก็หลักๆที่ใช้ก็จะเป็น Lightning ด้วย เพราะเราจะใช้เป็นลม อืมแล้วก็จะมีสกิล Frost Diver นะคะ อันนี้เอามาไว้แช่แข็งตัวที่แบบเข้ามาล้วงเราอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแอดหรืออะไรใดๆนะเอาไว้ใช้ฉุกเฉินแบบด่วนๆอ่ะสกิลของ Wizard ในส่วน Wizard เนี่ยเป็นไคลแม็กที่ใช้ใน PVP บ่อยมาก เพราะว่ามันจะใช้พวก Storm Gust Storm Gust ก็เป็น AOE ที่ทำให้ ซี ซี ติดแข็งเนาะแช่แข็งศัตรูได้ทั้งกันแล้วก็ทำ damage แล้วเราก็จะต่อด้วย Lord of Vermilion ทำ damage ตัวแช่แข็งแล้วมันก็ทำให้มันกระตุกอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ยังมีสกิลอย่าง Jupiter Thunder นะคะ อันนี้ก็อัพไว้ด้วย เพราะว่ามันจะช่วยผลักคนที่จะเข้ามาล้วงเราเนี่ยออกไปเนาะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอัพ Energy Code ลด damage ที่เราได้รับเนาะ อีกสกิลหนึ่งคือไซนะคะ เอาไว้ขุดพวกแอดที่มุดอะไรแบบนี้ สกิล passive สุดท้ายก็จะมี Soul Drain ที่ต้องอัพด้วย และสำหรับสกิลในส่วนของ High V นะคะ เช่นเคยไอสกิล buff ชื่อยาวๆ อันนั้นแหละ และอันนี้ต่อไปนะคะอัพ Chain Lightning นะคะ ในส่วนของสกิล PVP ทุกคนที่แคท recommend ไปคือจะเห็นว่าเราจะเน้นอะไรที่ยิงออกไวเนาะ เพราะว่า meta ตอนนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมเหมือนที่บอกมานะ ยังเน้นเอฟเฟกต์ Chain Lightning จากอาวุธนะคะ อาวุธลุง ซึ่งมันคนละสกิล ไม่ใช่สิ ซึ่งมันคนละ damage กับอ่าจากสกิล Chain Lightning ของ Wizard เลย ไอ้สกิล Chain Lightning ของ Wizard อ่ะมันเบา แต่สกิล Chain Lightning ที่มา จากเอฟเฟกต์อาวุธเนี่ยมันแรง เพราะว่าตัวคูณการคำนวณอ่ะมันต่างกันเนาะเพราะฉะนั้น meta นี้ถ้าเรายิ่งออก skill ไวอะไรเงี้ยให้มัน auto จากเอฟจากอ่าอาวุธลุงเร็วแค่ไหน มีโอกาสชนะสูงมากจริงๆนะแต่แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะไม่นับเรื่องการใช้เอฟเฟกต์ของ Chain Lightning วิธีการสู้หลักๆ เราก็จะเป็นการแช่ศัตรูด้วย Storm Gust และเราก็โจมตีด้วย skill ธาตุลมก็จะเป็น Lightning Bolt อะไรประมาณนี้ สรุปแล้วเนี่ยตัวไฮวิมันก็เป็นตัวที่แรงมากเหมือนเดิมนะ คือถึงบางคนจะบ่นว่า เฮ้ย skill ไฮวิอ่ะใช้อะไรไม่ค่อยได้เลยอะไรเงี้ย เพราะจริงๆที่เรามีใช้หลักๆ มันก็มีแค่ skill buff ไอ้ Magical Amp เนี่ยอันเดียวเลยที่ดูมีประโยชน์ แล้วเราอย่างที่ขัดพูดเรื่อง skill ไปเมื่อกี้มันก็เหมือนแบบเออเราใช้ double ในการยิงอะไรเงี้ยมากกว่าเพราะมันยังแรงกว่าอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังแรงอยู่ดีนะทุกคน อืม ถือว่าเป็นอาชีพที่ยังโหดมาก แล้วก็ลูกรักของเกมอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วฟังมาถึงขนาดนี้หูอันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญเหมือนกัน กดไลค์ กด subscribe ให้แคทด้วยนะคะ แทนกำลังใจบ้างนะ ยังไงก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าหรือแนวทาง หรือว่าทำให้คนที่เออเข้าใจอะไรยังไงผิดอยู่หรือสงสัยอะไรก็เป็นแนวทางให้เขานะคะ แล้วก็ตอบข้อสงสัยมากมายได้สำหรับใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้ อย่าลืมเม้นแบบสุภาพนะทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เฮ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยากรู้อะไรคอม